DJI Osmo สามหกศูนย์ กล้อง สามร้อยหกสิบ ตัวแรกของ DJI ในคลิปนี้เราขอ preview สเปคที่น่าสนใจเท่านั้นนะครับ เพราะเรามีเวลาอยู่กับกล้องแค่ หนึ่ง วันเท่านั้นเอง คงพูดรายละเอียดอะไรได้ไม่เยอะ ราคาอยู่ท้ายคลิป Osmo สามร้อยหกสิบ จะมีเซ็นเซอร์คู่ขนาด หนึ่ง นิ้ว ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ แปดเค ห้าสิบ โปรไฟล์สีมีให้เลือกเป็นแบบ normal และ D-Log M เป็น สิบ บิตทั้งคู่นะ บอกเลยว่าโคตรดี โดยเฉพาะสายจบหลังกล้องนะครับ สีปกติสำหรับเราถือว่าทำได้ดี สีค่อนข้างตรงคล้ายกับตาเห็นสำหรับใครที่ชอบลืม Memory Card นะครับ Osmo สามร้อยหกสิบ ก็มี internal storage มาให้ด้วย มีโหมด Super Night สำหรับการถ่ายวิดีโอกลางคืน แล้วที่เราชอบมาก ๆ เลยคือแบตเตอรี่สามารถใช้ร่วมกับ Action ห้า Pro ได้เลย รวมถึงอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ก็ใช้งานร่วมกันได้ สุดท้ายเลยคือสามารถ reframe ได้แบบง่าย ๆ ผ่านแอป DJI Mimo หลังจากที่เราได้ลองใช้งานนะครับ บอกเลยว่าเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ ตัวแรกของ DJI ที่น่ากลัวกับคู่แข่งพอสมควร ต่อไปตลาดนี้ได้แข่งขันกันดุเดือดแน่นอน ส่วนนี่เป็นราคาเปิดตัว